เอาละครับผม สวัสดีนี่คือเดมอนครับ ตอนนี้ผมก็กลับมาอีกครั้งกับ Resident Evil Revelation
Approaching the Queen Zenobia now.
เอ้า นี่ มึงไม่มาลงฮอกันเหรอ เนี่ย
Rendezvous with the ship's hull.
เฮ้ย เราหาจุดตำแหน่งของควีนซิ โนเบียได้แล้ว
Okay, see you soon. Chris out.
โอเค เดี๋ยวฉันจะเจอ อ่า เดี๋ยวค่อยพบกันนะ เดี๋ยวค่อยติดต่อกันที่หลัง
That's it. Queen Zenobia.
นั่นใช่ควีนซิโนเบียใช่ไหม
Oh, jeez. More like what's left of her.
โอ้พระเจ้า ดูเหมือนยังเหลือ ยังเหลืออะไรวะ <laughs> สับมึงแสลงมากเขาบอก แล้วนี่มันตัวอะไร
Stay sharp. There's something out there.
เฮ้ย อะไรวะ ระวังไว้ มีตัวอะไรอยู่ข้างใน นั่นไง เปิดมาก็ให้กูลบเลย ว้าได้ ไม่เกี่ยงอยู่แล้ว โคตรชอบเลยของเงี้ย โอ้โห มุมมองเพื่อ เอ้ย ตัว ตัวอะไรวะ นั่นมันตัวอะไร เฮ้ย ตัวอะไรวะเนี่ย อ๋อ กดคลิกขวา อะไรวะ ลันสแกนเนต
Tentacles are so annoying.
ยิงอ๋อ ยิง โอ้ย ยิงบอมได้ โอ้ สุดยอด
This one, Chris?
The satellite's laser fried out all the electronics.
นั่นไง โดนจนได้ ชิบหาย ยากูก็มีไม่พอซะด้วย
Blackout. How many of these things are there?
ยิงแม่ง เอา
Sharp, they're not letting up.
เล็งไม่ค่อยถนัดเลยวะ เมาส์มันช้าไปอ่ะ ปรับให้ลื่นก็ลื่นเกิน ช้าก็ช้าเกิน
Going around, hang on.
โอ้ย กด R กด R เร็ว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  cooldown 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 แล้วนักเรียนไม่ดาวด้วย <coughs> โอ้ย กูเล่นมุกอะไรของกูเนี่ย ลืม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 ไปอย่าจำนะ อย่ามาไปเล่นกับใครด้วย <laughs> อายวะ โอ้ย มึงจะยิงอะไรมานักหนาเนี่ย ดูเด็แม่งก็โดนกูอย่างเดียว บอทมึงไม่คิดจะโดน เอา cooldown ก่อน เออ cooldown นักเรียนไม่ดาว อืม ตาย ไม่ตาย ไม่ตาย กูยังไม่ตาย ยิงดิ ยิงก็ยิงไม่โดน โอ้ย ทำไมมันช่าง เฮ้ย นี่ นี่ยิงโดนจนได้ นัดแรกในโลก โอ้โห เฮ้ย โอ้ ครั้งแรกกูยิงสามนัดรวดติด โอ้ย สุดยอด ไหนมันโผล่หัวมา โผล่โผล่หน้า โผล่โผล่หน้าอุบาทของมา โอ้ แล้วกู เอ้ย เอ้า ยิงโดนด้วย ยิงโดน ยิง ยิงโดนได้ไงวะ โคตรฟุกอะ โอ้ เทพ บอกแล้วโง่ต้องมาก่อนฉลาด ฮะ เอาดิ เอาดิ มา มาดิ เอา เออ กูไม่น่าถาม ขอ กูขอโทษ กูขอโทษ โอ้ โอ้ กลับบ้านไปนอนเถอะกู ไป ตอนนี้ยาหมดแล้ว โอ้ โอ้ cooldown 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 ไป เพลงนี้เร้าใจมากอะอะไรเจสสิก้าอยู่ไหนอะมึงไม่ช่วยผู้หญิงเลยใช่ไหมเนี่ย โอ้ยอีหอก อ๋อนี่ไงควีนซิโนเบียโอ้เรามาถูกลำแล้ว
Spot to board the Zenobia.
เฮ้ย เราต้องจอดเรือที่ควีนซิโนเบียนะเออไม่ใช่เออถูกแล้วถูกแล้ว อาจจะแปลมั่วไปบ้างโอ้นี่มึงยังอยู่สภาพเดิมเหรอเนี่ย คุณนึกว่าจมไปแล้วนะเนี่ย แต่สภาพนี้ก็ไม่น่าจะเหลือซาก
We can board from here.
อืมเราจอดตรงนี้ แหละเจสสิก้า
Jessica, we have a promise to keep.
เราต้อง
Let's go.
Great.
โอ้ย
A cruise, just the two of us.
นี่มึงแต่งชุดมาเดิน แบบหรือไงเนี่ย
Only the whole thing is sinking.
Friendly B S A A patrons,
อ๋อ เพื่อน บี เอสเออะไรวะ
you stopped the Regia Solis.
อะไรวะ ขัดขัดต่อคำสั่ง
Now I will reveal what I know.
ใช่ปะวะ
Everything about the Queen Zenobia
ทุกอย่างเกี่ยวกับควีนซิโนเบียมันเป็นความลับที่ที่เธอเก็บไว้
and the secret she keeps.
What secrets?
อะไรวะ ความลับอะไร
Consider this. First, why did it take till now to find the Queen Zenobia?
เฮ้ยอย่างแรกทำไมถึง อะไรวะ
How was it able to float around the Mediterranean undetected?
หาควีนซิโนเบียเหรอ
It wasn't magic.
หึ มันไม่ใช่เวทมนต์
Second, why did all traces of Veltro vanish after the Terragrigia panic?
อีกอัน เวลโตอะไร วะ เหมือนเหมือน แบบ
Why don't you tell us, huh?
ทำไมถึงบอกเราล่ะ
Huh.
เออมันยิ่งแปลยิ่งมั่วนะแล้วก็สาม
And third, why is someone trying to use the Regia Solis to destroy the Zenobia?
แล้วทำไมมี บางคน
The answer to those questions will lead you to an inconvenient truth.
กำลัง จะทำลายควีนซิโนเบีย
You were to have found it,
คำตอบคำตอบจากคำถามนั่นเหรอ
and that
อะไรวะ เอ้าชิบหาย กูยังไม่ทันได้รู้อะไรเลย ก็คือมันเหมือนแบบจะมาบอกอะไรให้เรา อ๋อชิบหายมึงยิงเองเหรอเจสสิก้า
Jessica,
เจสสิ ก้า
why did you fire?
มึงจะยิงทำไม
To protect our people.
เพื่ออะไรปกป้องคนของเรา
Isn't that our job?
มันเป็นงานไม่ใช่เหรอ
Don't you dare die!
เฮ้ยมึงอย่าตายนะเว้ย อ้าวเลมอน
Raymond?
เลมอนเหรอ
What? Why?
เอ๊ะทำไมล่ะ
Play the part of Veltro.
ทำไมมึงถึง อะไรวะเป็นพวกของเวลโต้ อืม เอฟ บี ซี รู้สึกเหมือนจะมีคนทรยศ อ๋อนี่มึงนี่เองใช่ไหม อ๋อแล้วมันมากระซิบอะไรเนี่ย
What do you mean?
หมายความว่าไง
Find the truth about
หา
Terragrigia.
หาความจริงเกี่ยวกับเทอร์กิเจีย อ่าแล้วก็ตาย อะไรวะ อ๋อเลมอนมึงโอ้ยกูว่าแล้วไม่น่าเลย แล้วก็จบ What the โอ้โหมึงเร็วไปไหมเนี่ย ก็คืออ่ะให้สรุป <laughs> ต้องมาสรุปตอนท้ายทุกทีอ่ะเวลาแปลไม่ออกอ่ะ สรุปเลยนะ ก็คือเหมือนแบบ อืม มันเหมือนจะบอกบอกใบ้มันเหมือนเหมือนมีคนหักหลังอ่ะเออ ไอไอที่แปลไปตอนแรกผมมัวนะไอที่เหมือนเหมือนจะมีคนหักหลังอ่ะเหมือนมีคนขัดต่อคำสั่ง ใช่ไหมล่ะ ใน บี เอส เอ เอ แต่มันไม่บอกว่าเป็นใคร แล้วมันก็บอกให้ว่าอย่างแรกทำไมอะไรควีนซิโนเบียถึงเป็นอย่างนู้นอย่างนั้นอย่างนี้ ทำไมมีบางคนพยายามจะทำลายเรือเพื่ออะไรทั้งๆที่มีคนของเขาอยู่อะไรประมาณเนี้ย อันนี้ก็คือข้อสรุปฮะของ ตอนนี้ใช่ไหมล่ะ แล้วสรุปคือ เวลเวลโต หนึ่งในนั้นคือเลมอน หน่วย เอ บี ซี ด้วย อ้าวชิบหายแล้ว แล้วต่อไปนี้จะเป็นยังไงเนี่ย อันนี้ก็รอติดตามกัน part หน้าสำหรับ part นี้ก็พอแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับผม